สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆค่ะทางช่องของเราพาพี่ๆมาชมเป็นผ้าไหมมัดหมี่6ตะกอหน้านางชายครุยนะคะ ซึ่งวันนี้คัดสรรงานเกรดคุณภาพมาให้พี่ๆชมทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะคะ เริ่มที่ชิ้นแรกนะคะพี่ๆค่ะ ชิ้นนี้ไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ ผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะมีชื่อลายว่า ลายนาคเก้าเศียรนะคะพี่ๆค่ะเป็นนาคมงคลนาคเกี้ยวนาคพันซับนะคะ ตัวท้องผ้านะคะออกสีเขียวนะคะ ตัวท้องผ้าออกสีเขียวเชิงผ้าเป็นสีแดงนะคะ มีหน้านางนะคะพี่ๆค่ะหน้านางเป็นหน้านางช้างนะคะ หน้านางเชิงช้างนะคะ แล้วก็มีตัวเชิงผ้านะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆชมท้องผ้าชัดๆนะคะ เป็นไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะพี่ๆขา สวยงามมากนะคะ ผ้ามีน้ำหนักนะคะ นุ่มรื่นผิวมีความเงา มีความเหลือบเงานะคะ ค่ะ มาต่อกันที่ผืนที่2นะคะ ผืนที่2นะคะพี่ๆขาลายสุพรรณมัจฉานะคะ ค่ะผืนนี้นะคะพี่ๆขาลายสุพรรณมัจฉานะคะ ตัวท้องผ้านะคะพี่ๆขาออกสีแดงเม็ดมะขามเข้มนะคะ เป็นงานไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ มีหน้านางนะคะ หน้านางช้างนะคะ ชายครุยนะคะ ขนาดผ้าหน้ากว้าง1เมตร ความยาว2เมตรนะคะพี่ๆขา พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นนี้กดรับ2เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันอีกที่ผืนที่3กับผืนที่4ค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะมาต่อกันที่ผืนที่3นะคะ ผืนที่3เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะ หน้าพันซับนะคะ ไหมมัดหมี่6ตะกอหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้เป็นงานยกดอกลูกแก้วนะคะ ตัวท้องผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามเข้มนะคะ ตัวหน้านางนะคะ เป็นหน้านางใบโพธิ์สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ หน้าเกี้ยวหน้าพันซับนะคะ สวยงามมากเดี๋ยวให้พี่ๆชมท้องผ้าชัดๆช้าๆนะคะ เชิงบนล่างนะคะพี่ๆค่ะเป็นเชิงบายสีนะคะ ตัวเชิงบนล่างก็เป็นเชิงสีแดงสดนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นนี้กดรับ3เข้ามาได้นะคะพี่ๆค่ะ มาต่อกันที่ผืนที่4ผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ผืนนี้ไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วลายปลานะคะ ปลาคาร์ฟนะคะพี่ๆปลาคาบเงินคาบทองนะคะ เป็นไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วหน้านางชายครุยนะคะ ตัวท้องผ้าเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าสดนะคะ ตัวเชิงผ้าเป็นเชิงดอกกุหลาบนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้คัดสรรมาให้ชมนะคะ4ชิ้นด้วยกันนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาชมเป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะ ทางช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากพี่ๆกด ติดตามคลิปนะคะ กดติดตามช่อง YouTube นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปที่เกี่ยวกับผ้าไหมที่เราจะนำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ